ช่วงนี้ครับผมทองบาทละ 40,000 กว่าคุณจานนี้ แดกเป็นแสนนะครับผม
ผมจะกินให้ได้รวมกันเป็นทองคำมูลค่า10 ล้านบาท10 ล้านบาท ได้รับรสถึงทองคำไหม
เพราะมันนุ่ม คือมันกรอบแต่ไม่ได้มากแต่ไก่นุ่ม
มันนุ่มจริงเลย
นุ่มจริง
มันโคตรฉ่ำเลยอะ
ทรัฟเฟิล เย่ สุดยอด แบ่งกล้ามตลอด
มากับพี่ยงน่วมเลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราพานักกล้ามมาถล่มร้านไก่ทอดเป็นบุฟเฟ่ เอ้าทำไมคุณผมจะพูดไม่จบเลยคุณเฟกออกทำไมอ่ะ
ก็ผมเป็นนักกล้ามไง ผมก็ต้องมาเบ่งกล้ามค้างไว้เลย
จริงเหรอ
ให้ทุกคนรู้ว่าผมเป็นนักกล้าม
มึงไม่ต้องเบ่งก็เขารู้กันแล้วมั้ง โอ้โห คุณนี่กินไก่มาทั้งชีวิตแล้วมั้งเนี่ย
กินมาทั้งชีวิตไก่ที่อยู่ในท้องผมเป็นล้านล้านตัว
อันนี้คือ280 บาทนะกินได้90 นาทีแต่ว่าจริงๆแล้วคือกูจะมาแกล้งบิ๊กไนเอายัดให้อ้วกเลยเอายัดให้อ้วกเลย ฮะเดี๋ยวไปดูเมนูข้างในไป
ไก่ทอดโนสอง
คุณงงไหมเขาไปไก่ทอดโนสอง
หมายความว่าไงไก่ทอดโนสอง
เอ้ามันจะมีแบบไก่ทอดอันดับหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อ
ของเขาเป็นอันดับสอง
อันดับสอง
แล้วคุณคิดว่าไก่ทอดอันดับหนึ่งคือคุณคิดว่าอะไร
KFC
ไอ้ คิดเหมือนพี่เขาเลย มาครับผมอยู่กันที่ร้านอะไรนะ
กิงไก่
กินไก่อ่ะหรือกินไก่
กิงไก่อ่ะ
คนจีน
ใช่
ย่านนี้ไม่เป็นย่านจีนห้วยขวาง
เหมือนเยาวราชอันที่สอง
กินไก่กินไก่
กินไก่
กินเลยกูหิวมากตอนนี้
ผมเปิดด้วยไก่ทองก่อนเลย
คุณดูแบบมันวิบวับมากอันนี้คือสั่งได้ไม่อั้นนะที่นี่เขาจะมีแต่น่องไก่มั้ง เอาแบบไม่น่องจิ้มกันเลยนะ
ดูน่องเขาดิ ได้รับรสถึงทองคำไหม
เพราะมันนุ่ม คือมันกรอบแต่ไม่ได้มากแต่ไก่นุ่มมันจะมีรสชาตินะ
เค็มๆนิดนึง
เค็มทองปะ
เค็มทอง เขาทอดดีอ่ะหนังกรอบแล้วก็เนื้อมันฉ่ำเลยอ่ะ
ไอ้ข้างหน้ามันจะมีไก่สี่ภาคป่ะร้านนาคั่วกลิ้ง น้ำตก ย้ายภาคหนึ่งคือไก่ทองคำ
ภาคกลาง
เป็นพวกนี้ก็คืออยู่ในบุฟเฟ่ต์นะมีฮะเก๋าติ่มซำมีพวกข้าวหน้าไข่หนังไก่สปาเกตตี้ส้มตำโจ๊ก
มันนุ่มจริงเลย
นุ่มจริง
มันโคตรฉ่ำเลยอะแต่ว่ามันเป็นทองคำที่กินได้นะ
เป็น food grade
ที่ฉีดในซูชิ
โอมากาเสะใช้แบบนี้เลย ทรัฟเฟิล
ดูคำเดียว
ทรัฟเฟิลอ่ะ คุณเคยกินแบบว่าอกไก่ปะได้หนึ่งสองสาม เขาดูขึ้นมา อ้าวสรุป ทองหายไก่อยู่เหมือนเดิม
โอ้โห ดูชีสเด้
ถ้ามาร้อนๆน่าจะดีกว่านี้นะ
มันจะลวกปากกันเลย
มันจะแบบลื่นละลายไง
นี่วะ ผมอันนี้น่าจะเป็นคั่วกลิ้ง
มาคุณเด็กใต้เหรอ
เปลือกใต้ครับ
ลองไหม
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เนี่ย ส้มตำก็เผ็ด คือพวกของทอดอ่ะมันทำให้เราแบบเลี่ยนง่ายการที่มีพวกส้มตำพวกอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่า
ตัด อันนี้รสลาบอันนี้ที่ผมกินรสลาบ
รสลาบ
ใช่มีข้าวคั่ว เออเฮียกินไม่ได้เลยนะถ้าเผ็ดอ่ะ
ไม่ยอมมาก
เผ็ดเลยอ่ะ
ของทอดแม่งอร่อยคือเขามีเป็นตัวพวกข้าวเหนียวมีเป็นหมั่นโถด้วยมั้งแล้วก็มีเป็นพวกข้าวสวยพวกนี้ด้วยนะ คือกินคู่กันแบบเป็นข้าวเหนียวส้มตำได้เลย อร่อยอยู่นะ ถ้ามาตอนร้อนๆนะหนังไก่มันน่าจะกรอบกว่านี้อันนี้เป็นข้าวแบบไข่ข้นผมว่าเขาน่าจะมีใส่แบบพวกเนยอย่างนี้ด้วยป่ะมันมีแบบหอมเนยด้วยนะอร่อย
ถ้าอันนี้ไม่มีรูเป็นทอดมันกุ้ง
อันนี้ที่ไม่รู้คือ
ปลาชีส ตัวแห้งๆอ่ะ มาร้านเนี่ย <laughs> รู้เรื่อง
นักกล้ามคนเล่นกล้ามนี่จำเป็นต้องกินอาหารคลีนตลอดเวลาไหม
ไม่ได้ตลอดเวลาครับมันต้องมีหลุดบ้างครับต้องมีกินของพวกนี้อยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย มึงกลับไปกินคลีนบ้างก็ดี
อย่างบิ๊กนายเล่นหนักอยู่แล้วคือกินพวกเนี้ย
แน่นหนักมาก
ต่อให้แคลอรี่เกินก็เอาไปแบบช่วยในการแบบเป็นแรง
แต่ถ้ามันเยอะเกินก็อ้วนนะพี่ยง
ใช่ไหม
ต่อให้เล่นหนักให้ตายอ่ะมันเกินไปอ่ะมันก็อ้วนอ่ะ
clean bulk กับ dirty bulk คุณว่าแบบไหน
clean bulk ดีกว่าอยู่แล้วครับการที่เปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายมันต่ำอ่ะ มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมอ่ะมันทำให้สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายเรามันดีแล้วก็กล้ามเนื้อทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นสามารถ gain mass ได้มากขึ้นสุขภาพดีฮอร์โมนไม่เพี้ยน เดี๋ยวตีบักตัดทิ้งไปเลยผมเคยทำมาแล้ว
แล้วก็ทำอยู่ด้วย
แล้วก็ทำด้วย ผมเคยปล่อยไป337กิโลอ่ะ พุงแตกหมดเลยพี่ยง จริง
มีเมนูมาเพิ่ม มีหมูด้วยอันนี้30 กรัม อันนี้คือหมูนุ่มแม่สาย
แม่สาย
ตอนนี้30 กรัมเอง
แต่ดูมันลีนมากเลยนะ
นุ่ม นี่คือสปาเกตตี้
ไก่ภาคอีสานครับ ลาบ
อร่อย
คั่วกลิ้ง
อะไรของมึงวะ
อันนี้คั่วกลิ้ง
นี่เมื่อกี้เสียงว่านี่คือลาบไม่ใช่อันนี้คือ
อันนี้คั่วกลิ้งที่ผมกินไปเมื่อกี้ลาบ
เนาะ
เพราะว่ากลิ่นคั่วกลิ้งมันออกมาเป็นแบบคั่วกลิ้งชัดเจนเลยแต่ผมงงทำไมคั่วกลิ้งใส่ข้าวคั่ววะ อันเมื่อกี้ลาบที่ผมกินอันแรกอ่ะ
รูปเขาไม่เขียนอยู่คุณเขียน
คุณเคยกินคั่วกลิ้งเหรอ
ไม่เคย
เห็นไหมล่ะ
ไม่ในเมนูเขาไม่เขียนอยู่ไง
ได้เหรอไม่โนเนี่ยคั่วกลิ้ง 100% ชัวร์
นี่คืออะไรวะ
ชีสบอลปะ
ที่บอก ไม่เหมือนมีมันม่วงอ่ะ
ไส้กรอกแดงไส้กรอกแดง
คืออะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวส้มตำหมูย่างเป็นหมูติดมัน
เฮ้ยเปลี่ยนคำใหม่
มันติดเนื้อ ใช่เลย
กินอย่างนี้จริงเหรอ อย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้
เอาสลัดมาดิ เอาสลัดมาดิ คุณกินอย่างนี้แล้วสร้างกล้ามขนาดนี้แบบ
แต่ว่าตอนช่วงที่เราไม่กินเราก็ไม่กินไง
บิ๊กนายไปตามช่องเขานะเขาเล่นหนักมากนะ
หนักครับ
หนักมากนะ
หนักมาก
คือเลือดแดกขนาดนี้อย่างแคลอรี่มันเกินอยู่แล้วล่ะแต่คือต้องเล่นแบบหนักมากๆ
ผมมาเล่นแขนอะ วอลลุ่มเท่าความเหนื่อยเท่ากับคนทั่วไปเล่นขาเลยผมกล้าพูดเลยใครแขนไม่ใหญ่มาหาผมอะ ไม่ขาดไปเลยก็ใหญ่
ไม่ไปแล้ว
ไปด้วยกันไหม
ไม่ไปแล้ว
โอ้ย
มันโถกะหรี่
ก็ดี
มันโถกะหรี่ปู
เค็ม แต่ไม่ขาดคุณไม่กินแล้ว มันไม่ค่อยเข้ากัน
ข้าวไก่ซอสเทอริยากิผมว่านะ
ที่จานมันใหญ่ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะอันนี้เป็นสะโพกไก่เลย แต่ร้านเนี้ยที่สัมผัสได้นะ อันนี้ไม่ถึงรสชาตินะพวกเนื้อไก่อะนุ่มไก่ทอดนุ่มตัวเนี้ยนุ่มนุ่มหมดเลย
นุ่มหมด
นุ่มหมดเลย
ปอเปี๊ยะ ผักวุ้นเส้น
มันกินไก่เยอะแล้วกินผักบ้าง
แต่โคตรกรอบเลยว่ะ
หมดทุกอย่างในร้านนี้แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยอันนี้เป็นไข่หมึก
ไข่หมึกย่าง
เมื่อกี้นี่ตำไทยใช่ป่ะอันนี้มีตำลาวเห็ดเข็มทองหนุมานคุกฝุ่น
หมูคลุกฝุ่นโอ้โห
หมูคุณ
ลองไข่หมึกดีกว่า คือ จะบอกว่าหมดนี่นะมีแบบเมนูเยอะมากๆมันคืออยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับผม280 บาทกินได้90 นาทีแล้วก็น้ำ refill อีกก็ประมาณสัก320 บาทราคามีบวกด้วยก็น่าจะประมาณสัก400ประมาณ
กินในไก่ทองนี่ก็คุ้มแล้ว
มันเหมือนจะอร่อยแต่เอ๊ะคุณลองชิมไปดิ
เดี๋ยวผมต้องชิมเพราะว่าผมจะเป็นเซียน
เพี้ยนอีกแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าผมบอกว่าผมเป็นคนใต้ใช่ไหม
เด็กใต้ อ่ะ
แต่ว่าแม่ผมเป็นคนประจวบเรียกว่าเปิดประตูหลังบ้านไปผมเป็นทะเลอ่ะ
เอาตามความจริงเลย
มันก็ไข่หมึกนั่นแหละพี่ยงแต่มันไม่ใช่ไข่หมึกแบบ มันจะมีอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ไข่หมึกที่มาจากประจวบ มันจะหนึบกว่านี้ใช่ไหม
มันจะเป็นใสๆอ่ะ ไม่ใช่แบบเนี้ย
อันเนี้ย อันนี้คือไม่ใส่
ไม่ใส
ผมกินแบบ3 ลูกใช่ป่ะ ตาบิ๊กไน
เอา
ชีสบอลแล้วแบบจิ้มจิ้มจิ้มแล้วแบบรวดเดียวเลยนะ
หนึ่งมันไม่ได้เดี๋ยวพี่ยง
ได้
สอง
มา
หนึ่งสองสาม
อ่ะลุย
พี่ยงแม่งติดคอว่ะ
มันกินได้ สุดยอด แบ่งกล้ามตลอด
มากับพี่ยงน่วมเลย
อันนี้คือตำอ๋อตำลาวมันจะเข้มกว่าอันนี้คือตำไทย
คนไทย
ตำไทยมีมะนาว
ตำรามใส่ปลาร้า
เอ้ากินปลาร้าไม่ได้มีปลาร้าเนี่ย
มีดิตำลาวอ่ะ โอ้โห
กินไม่ได้
โอ้โหสองคำอะ
ถาม
อร่อยด้วย
อร่อยด้วย แล้ว
ไม่ อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้
เห็นไหม กินปลาร้าไม่ได้นะอย่าลืม
ปลาร้า
กินปลาร้า
อร่อยกว่า
ไม่สามสามพอดีแล้ว
เอาได้ดิ เย้ อร่อย ถ้าเป็นพวกข้าวแกงบิ๊กนายบอกสู้ตายคุณจะชวนผมไปไหนนะ
ข้าวแกงแม่นวล
อ่ะ
อันนี้ผมว่าพี่ยงสู้ผมไม่ได้นะ
อืม
ถ้าเป็นข้าวแกงนี่คือคุณแบบกินได้แบบเต็มที่เลย
ใช่
คุณสายพวกแกงเขียวหวาน
คือทุกอย่างที่อยู่ในร้านข้าวแกง
ไข่พะโล้
พะโล้หมูสามชั้นทอด
พะแนง
พะแนง หมูยอทอด
อ่า
แล้วก็กากหมูผัดพริกขิง อะไรพวกนี้ก็เป็นทางของผม
ทางคุณนะ
ทางผมเลย พี่ยงจะแบบว่าเออว่ะแม่งเป็นทางของนายจริง คือแล้วพี่ยงจะไม่กล้าแข่งกินข้าวแกงกับผมอีกเลยเว้ย
เดี๋ยวกูจะลบความมั่นใจมึงเอง
ถ้าแพ้ไม่มีการว่า rematch นะแพ้คือแพ้แพ้คือคุณต้องยอมรับว่าคือแพ้
โอ้โห โอเค
ได้
เอาแบบว่าขอทุกเมนูในร้านเลยได้ปะ
ก็
เอาโอเค แล้วก่อนจะไปข้าวแกงอ่ะบนโต๊ะนี่เอาให้หมดก่อนนะ
โหนี่เอาจริงตั้งไว้นานแล้วนะมันยังนุ่มอยู่หรอ
แล้วกรอบไหมมาเรารีวิวตามความจริงเลย
ได้จริงๆมันก็กรอบอยู่แต่ไม่ได้แบบถึงกับแบบกรอบอะไรเงี้ยไม่ใช่
โดยรวมผมว่าโอเคแล้วก็มีอาหารให้เลือกเยอะมากๆแล้วก็280 บาทเองเป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำอันนี้คือเราอยู่ที่สาขาห้วยขวางนะผมเขาจะมีสาขาที่รามคำแหงด้วยแต่ว่าสาขานี้ที่เรามาต้องบอกก่อนว่าในซอยก็จอดรถยากนิดนึงเข้ามาในซอยแล้วจอดด้านซ้ายมือตรงที่มันไม่ติดขาวแดงจอดได้หมดเลยมาลองดูเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่เช้าตั้งแต่
กินไก่
7 โมงจนถึง4 ทุ่มครึ่ง
ใหญ่ปะน้องหนึ่งใหญ่
วันนี้ประมาณนี้ฝากติดตาม Big Nine ด้วย
Big Nine Channel ครับ
ไปติดตาม TikTok ได้อันนี้ผันตัวไปเป็นพ่อค้าออนไลน์แล้ว
ใช่ครับแต่ก็ยังคงให้ความรู้อยู่ ให้ความรู้ให้การออกกำลังกายก็ให้ความรู้ในเรื่องของอาหารเสริมด้วย
ไปติดตามได้ที่ช่อง Big Nine เลย
confirm ว่าเป็นช่องสอนท่าเล่นออกกำลังกายที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้ว
งั้นคุณเป็นอันดับ2
ได้ผมลองจากพี่ยง
ใช่ผมช่อง
พี่ยงคือช่องออกกำลังกายโนหนึ่ง
แน่อยู่แล้ว
ผมโนสองเหมือนไก่นี่
ดูก็รู้ช่องใครออกกำลังกายครับผม เป็นกล้าม
ดูก็รู้ใครออกกำลังกายครับ
เจอกันวันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับผมมากินกันเยอะๆนะผมแล้วฝากติดตามบิ๊กไนด้วย